คิดว่าวันนี้ตัวเองโดดเด่นไหม
ก็คิดว่าโดดเด่นค่ะ เพราะว่าเป็นตัวของตัวเองค่ะพยายามทำมาธรรมชาติที่สุด
แล้ว แล้ว แล้วข้อด้อยของตัวเองล่ะคืออะไร
ข้อด้อยเหรอคะ คือกินเยอะค่ะ <chuckles> กินเก่ง
อืม
ค่ะ แต่ว่าแบบพอเรารู้ว่าเราจะมาประกวด เราก็แบบออกกำลังกายค่ะ ฟิตหุ่นเต็มที่
แล้วคิดว่า คำว่านางงามกับ Thailand 4.0
Thailand 4.0
มันเกี่ยวโยงยังไงกันบ้าง
คือการเป็นนางงามไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนสวยๆใส่สายสะพายใส่มงกุฎแล้วอะค่ะคือตอนนี้เราต้องเหมือนเป็นตัวแทนที่จะแบบทำยังไงให้มันพัฒนามากขึ้นทำยังไงที่ผู้หญิงอะจะมีสิทธิ์มีแบบมีเสียง ค่ะสำหรับแบบในสังคมมากขึ้นค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้หญิงก็คือรวมทั้งแบบทุกคนในสังคมเลยที่เราจะสามารถแบบมีส่วนช่วย
อืม แล้ว
ให้ก้าวไป
แล้วคิดว่า ผู้ชายสามารถเรียนรู้อะไรจากผู้หญิงได้
คืออาจจะเป็นพลังงานบวกอะค่ะในการแบบว่าใจเย็น ค่ะแล้วก็ใช้เวลาในการคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะผู้ชายอาจจะมีความใจร้อนมากกว่าผู้หญิง
อืมแล้วเคยไม่เคยประกวดเวทีไหนเลย
ใช่ค่ะเคยตอนมปลายค่ะ
แล้วทำไม มปลายไปประกวดแล้วเป็นยังไง
ก็ไม่ผ่านเข้ารอบ
ประกวดอะไร
<chuckles> ค่ะ
จีน
Miss J-Mart ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วทำไมถึงพร้อมปีนี้
เพราะว่าเรียนจบค่ะ
อืม
ค่ะคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเรียนจบค่ะแล้วก็เหมือนทำหน้าที่ลูกที่ดีแล้วแบบเรียนจบให้คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ
อืม แล้วคิดว่ามาปีนี้จะถึงรอบไหน
ก็คิดว่าจะต้องชนะค่ะจะต้องเป็น Miss Thailand Universe ค่ะ
แล้วภาษาอังกฤษมีปัญหาไหมการสื่อสาร
ภาษาอังกฤษก็ได้ฝึกแบบว่าพอใช้ได้ค่ะ
อืมสื่อสารได้อืม
สื่อสารได้อืม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ